สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียวสามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 เริ่มต้นกันที่แมนยูมาแรงครับเต็งคว้ามาร์ติเนส แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกลายเป็นตัวเต็งในการคว้าลิซานโดรมาร์ติเนสครับของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับหลังจากที่ทางอาร์เซนอลเริ่มคลายความสนใจในตัวกองกลางรายนี้ลงไปตามรายงานล่าสุดนะครับบอกว่าแนวรับวัย 24 ปีรายนี้ที่เล่นได้ทั้งเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วก็แบ็กซ้ายครับทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับต้นสังกัดจนกลายเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรทั่วยุโรปโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลและก็ปีศาจแดงแห่งพรีเมียร์ลีกซึ่งก่อนหน้านี้ทางอาร์เซนอลคือสโมสรที่พยายามอย่างหนักหน่วงที่จะคว้ามาร์ติเนสมาร่วมทีมแต่ยังไม่สามารถเจรจาเรื่องค่าตัวกันได้โดยทางอาแจ็กต้องการข้อเสนอราว 50 ล้านยูโรในขณะที่ทางด้านยอดทีมแห่งลอนดอนยื่นข้อเสนอล่าสุดไปที่ 40 ล้านยูโรครับพร้อมเงื่อนไขเพิ่มเติมอีก 5 ล้านยูโรและก็ถูกปฏิเสธไปในขณะเดียวกันทางด้านของแมนยูเองซึ่งเป็นอีกหนึ่งสโมสรให้ความสนใจในการคว้าปราการหลังชาวอาร์เจนตินที่ข้อเสนอไปเท่ากับอาร์เซนอลและถูกปฏิเสธเช่นเดียวกันโดยตามการรายงานแหล่งข่าวยังระบุเพิ่มเติมว่าทางปีศาจแดงเองมีความกระตือรือร้นที่อยากจะเจรจามากกว่าในระยะหลังครับซึ่งแม้แต่อาร์เซนอลยังไม่ได้ถอนเจรจาอย่างเป็นทางการก็ตามแต่จุดยืนทางด้านมาร์ติเนสนั้นชัดเจนว่าอยากย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกช่วงหน้าร้อนนี้และก็อยากให้สโมสรปล่อยตัวเขาออกไปทำให้หลังจากการเจรจากันมานานหลายสัปดาห์ทางอาแจ็คเองก็เริ่มพร้อมที่จะเจรจาเพื่อหาข้อเสนอที่ลงตัวให้เร็วที่สุดครับ ข่าวต่อมาเทนฮากอย่างดุชี้ยังไม่ปลื้มลูกทีมแม้เรียงคิวถล่มลิเวอร์พูล 4-0 ครับ เอริกเทนฮากกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับให้สัมภาษณ์หลังจบเกมระบุว่าเขายังเห็นข้อผิดพลาดของลูกทีมอย่างมากของปีศาจแดงแม้จะเล่นได้ต้อนลิเวอร์พูลขาดลอย 4-0 ในเกม The Match Bangkok Country ครับ 2022 ที่ราชมังคลากีฬาสถานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับออกสตาร์ทด้วยการขึ้นนำไปก่อนตั้งแต่นาทีที่ 3 ครับโดยเจเดชันโชเบิร์กล่อง ก่อนสกอร์ไหลเป็น 3-0 ตั้งแต่ก่อนจบครึ่งแรกโดยเฟสและก็อองโตนี่มาร์เซียลครับโดยแม้แต่ฟากุนโดเปสตรีครับยิงปิดท้าย 4-0 ในครึ่งหลังนายใหญ่ชาวรัฐถ่อมตัวจากผลงานในเกมดังกล่าวแม้ว่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะทีมที่ถล่มด้วยสกอร์รวม 9-0 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็ตามผมพอใจในวันนี้ครับเทนฮากกล่าวให้สัมภาษณ์กับ MUTV เราเป็นทีมที่เต็มไปด้วยสปิริตอันยอดเยี่ยมและเราเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเราสร้างความผิดพลาดให้เห็นในการบีบไล่พื้นที่เราทำโอกาสหลุดลอยแต่ก็สามารถสร้างโอกาสได้เยอะด้วยเช่นเดียวกันเรายังมีงานที่ต้องทำเพื่อลดความผิดพลาดให้น้อยที่สุดแต่แน่นอนว่าผมมีความสุขในวันนี้ผมตระหนักดีว่าเราจะมีนักเตะที่ดีหลายรายครับเราเริ่มต้นสร้างทีมใหม่มาแล้วและผมแฮปปี้กับเกมแรก มันต้องใช้เวลาอยู่บ้างในการปรับตัวผมได้เห็นความผิดพลาดจำนวนมากเกิดขึ้นลิเวอร์พูลส่ง3ทีมลงเล่นพวกเขาไม่ได้ใช้ทีมชุดแกร่งที่สุดเราจะไม่ประเมินผลงานในเกมนี้สูงเกินไปแต่ถึงอย่างนั้นครับผมได้เห็นจังหวะที่ดีหลายครั้งเราเล่นกันอย่างรวดเร็วและสร้างสรรค์ที่แดนหน้า สำหรับข่าวต่อมาครับพอล ป็อกบานะครับแข้งใหม่ถอดด้ามของยูเว่ครับ ให้สัมภาษณ์เปิดอกระบุว่าการเล่นกับสโมสรอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เขาไม่สามารถงัดฟอร์มการเล่นออกมาอย่างเต็มที่ป็อกบาใช้เวลาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด 5 ฤดูกาลด้วยกันนะครับหลังจากที่ย้ายจากยูเว่กลับมายังแมนยูเมื่อซัมเมอร์ปี 2016 ด้วยค่าตัวสูงสุดเป็นสถิติโลกในเวลานั้นราว 89 ล้านปอนด์แต่เจ้าตัวไม่อาจรักษาความคงเส้นคงวาให้กับทีมได้ในตลอด 5 ซีซั่นดังกล่าวกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสวัย 29 ปีกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นต์เมื่อจบฤดูกาลไปและเพิ่งเปิดตัวกับทัพเบียงโคเรนี่เป็นอย่างเป็นทางการเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาผมยินดีกับทุกตัวการครับที่ตัดสินใจในการเลือกใช้ชีวิตป็อกบาให้สัมภาษณ์ในบางครั้งนะครับการตัดสินใจก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตนั้นเป็นไปอย่างที่ต้องการแต่ผมมีความสุขดีตลอดหลายปีที่ผ่านมากับแมนเชสเตอร์ผมได้เติบโตขึ้นมาได้เรียนรู้กลายเป็นผู้ใหญ่แต่การที่เขาเปลี่ยนโค้ชตลอดทุกปีมันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับผมเป็นมุมที่ลำบากสำหรับผมจากนั้นผมประสบกับปัญหาการบาดเจ็บ 2-3 ครั้งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของสภาพจิตใจการไม่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอทำให้เราเสียจังหวะนอกจากนั้นนะครับยังมีประเด็นของทุกอย่างอย่างเล็กอย่างน้อยผสมรวมกันทั้งเรื่องของโค้ชทีมตำแหน่งทั้งหมดนั่นยับยั้งไม่ได้ให้ผมเล่นอย่างเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ตอนนี้ผมทิ้งทุกอย่างไว้และคุณจะได้เห็นพอล ป็อกบาคนใหม่ผมสามารถเล่นได้ดีกว่านี้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาผมมีความสุขที่ได้กลับบ้านนั่นเป็นความรู้สึกของผมที่มีต่อสโมสรแห่งนี้มันเป็นมากกว่าความฝันผมมีความยินดีอย่างยิ่งมีสโมสรอื่นที่ได้ยื่นข้อเสนอมาเช่นเดียวกันแต่หัวใจของผมอยู่ที่นี่ยูเว่ ผมเล่นได้ดีที่นี่ก่อนหน้านี้และผมยินดีกับที่นี่เพียงผมแค่ต้องการเล่นให้ได้ดีครับผมอดใจรอแทบไม่ไหวแล้วที่ลงเล่นในสนามให้ช่วยทีมครับ และหวังว่าจะทำให้ดีกว่าที่เป็นมาครับ นี่คือการเบรกข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ